ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สำหรับ FC ที่ขอมานะครับอยากเข็น6ล้อครับ วันนี้จัดให้ครับ6ล้ออีซูครับ110แรงม้าครับ สีฟ้าแจ่มๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้ครับ เหมาะสำหรับวิ่งมันวิ่งอ้อยครับวิ่งข้าวโพดครับ ของประมาณ 6-7 ตันครับสบายๆครับ ซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังครับ ราคาน่าจะไม่แรงมากครับ ดูสวดทรงครับ นี่ข้างซ้ายครับ โอ้เบาะใหม่อยู่เลยครับ คอนโซลยังใช้ได้ครับ เพราะว่าทำสีใหม่แล้วเนาะ สวยครับรถสวยมีฟิล์มด้วยครับ นี่ครับ กระทะ5รูครับ ดูสีครับสีฟ้าแจ่มๆครับ ดูคัสซีครับเลี่ยมๆครับ คัสซีนี่ ตามการใช้งานนะครับประมาณนี้ครับ ถือว่าสวยอยู่ครับรถอายุเยอะแล้วครับ รถคันนี้นี่ แฮกบ่าวดอยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้จักราคาครับ เห็นเขาจอดขายอยู่ข้างทางครับ อยู่วงเวียนแม่สอดเนาะ ใครสนใจก็ไปดูได้ครับ ใครสะดวกผ่านไปผ่านมาครับ แถววงเวียนแม่สอดนะครับ เพราะว่าแฮกบ่าวดอยเป็นเพียงสื่อกลางเนาะไม่ใช่หน้าขายรถครับ เห็นรถสวยๆถ่ายมา ฝาก FC ทุกคนครับ คอกนี้เป็นคอกเตี้ยนะครับไม่ใช่คอกสูงครับถ้าใส่ของเยอะๆใส่ซังข้าวโพดอย่างนี้ไปต่อขึ้นอีกครับ ใส่ซังนี่ก็เหมาะแล้วครับประมาณ 5-6 ตันครับ ใกล้ถึงหน้าวิ่งข้าวโพดแล้วเนาะ ดูคัสซีครับประมาณนี้ครับ ถือว่ายังแจ่มๆครับคัสซีครับ ไม่มีสนิมนะครับ สีเงาๆครับ ดูครับช่วงล่างครับ ถังน้ำมันเลี่ยมๆครับ ไฟครบหมดทุกหลอดครับน่าจะออกหมดครับไฟหลังคาไฟราวข้างครับ ถ้าไปใส่ซังข้าวโพดนี่เสริมคอกขึ้นอีกครับ 4-5 ตันนี่สบายๆครับ กระบะก็จะประมาณนี้ครับมีหักบ้างครับไม้ครับไปปูพื้นเหล็กนี่โอ้แจ๋วเลยครับ ดูข้างขวาครับโอ้ย สวยๆเลยครับ ดูครับ ข้างประตูครับโอ้โห เบาะครับไม่มีขาดครับเบาะห่อใหม่แล้วครับ ประตูครับดูครับ มือหมุนอยู่ครบครับ ปิดประตูกึ๊บกึ๊บเลยครับ ไม่มีเด้งตึกตึกนะครับเครื่องน่าจะประมาณ110ครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ดูครับฟิล์มครับ ฟิล์มสีดำครับ เกียร์นี่โอ้โหลูกเบลเลอร์เลยครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงครับใช่เกียร์110ไหมครับหรือเกียร์ล็อกแล้วครับ ตรงขางนี่ยังดีอยู่ครับ ไม่มีผุครับ กระบะครับ ซื้อไปได้ไม่ผิดหวังครับ เช็คเล็กๆน้อยๆครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายครับ พวกกองโซล่าน่าจะวิ่งชิวเลยครับ ดูสภาพแล้วโอ้ สีนี่ผ่านครับ สีนี่ใหม่อยู่ครับ วิ่งสั่งข้าวโพดนี่ปีเดียวครับ ได้คืนครับ รถอยู่วงเวียนแม่สอดนะครับ โทรสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้ครับ ดูครับ ทรงรถก็จะประมาณนี้แหละครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับเบอร์โทรประมาณนี้แหละครับ 0612866879 ครับ โทรสอบถามเฮียแกได้เลยครับ ไฟหลังคาครับ 4 หลอดครบครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ รถสวยๆเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ